ข้างบนครับ
การทดสอบ
ทดสอบเฉยๆครับ ทดสอบ ทดสอบอะไร yourself
ตัวคุณเอ
ตัวคุณเองนะครับ
ง
ทดสอบตัวคุณเองอ่ะมาเริ่ม look at
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ่ะเร็ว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  look at แปลว่าอะไร ฟังหรือเปล่า
Look at ดูที่ภาพเหนือ
มาตัวนี้อ่าเขาจะเรียกว่าภาพข้างบนนะ ถามว่าเปิด dict มาไม่ผิดหรอกคำว่าเหนือนะครับ
ภาพข้างบน
แต่เราใช้ข้างบนรู้เรื่องกว่า โอเคไหม
ครับ
อ่ะ มาดูครูแอนหนึ่งสองสามอูปึ๊บก้มดู ดูที่
เจอใส่ตกทีเลย
ครับ
สามครั้งแล้ว
หนึ่งสองสามดูที่ภาพข้างบนนะครับอ่ะ list นะครับ list ในที่นี้
เพื่อจะไม่
ครับแปลว่าและเขียนนะครับ เขียนอ่าเขียนอะไรอูอูครับ อูมอง อู เก็บไหมเก็บไปทำอยู่ขอนแก่นไหม
โอ้ย
โอ้ยอะไรเราก็สนใจครูแอนหน่อยสิ มาเร็ว อ่ะมาเร็วๆมา list แปลว่าอะไร ในที่นี้อูจำอูจำนะครับ ตัวนี้จะไม่ความหมายจะไม่เหมือน dict แล้วนะครับ ถ้า list อูเจอในแบบฝึกหัดนะครับ จะแปลว่าจงเขียนนะ
ครับ
มองที่ภาพข้างบนแล้วจงเขียน five living thing living thing แปลว่าอะไร
Living thing แปลว่า
เป็ด แปลว่าอะไร
สัตว์
living thing แปล
สิ่งที่มีชีวิต
สิ่งมีชีวิตกี่อย่าง five five
ห้า
เออ ก็คือจงเขียนสิ่งมีชีวิตมาห้าอย่างและ
และสิ่งมี
สิ่ง
ไม่มีสิ่งไม่มีชีวิต
มากี่อย่าง
ห้าอย่าง
โอเคเก่งมากครับ อ่ะ มาต่อกัน เดี๋ยวเพื่อนแปลตรงนี้เลยนะ fill in แปลว่าอะไรนะ เติม เติม เร็วเร็วเร็ว
เติม
in
ใน
blank
ช่อง
ช่องอะไร อ่านดูลายมือตัวเองหน่อยสิ
ช่องว่าง
เออเติมในช่องว่างนะครับ แล้วก็ใช้
ใช้
helping word คือใช้อะไรครับ ใช้คำ
ใช้คำ
ช่วยนะครับ
ช่วย
อ่ะ above แปลว่าอะไรนะ เหนือหรือข้างบน
เหนือ ข้างบน
โอเค ใช้คำช่วยข้างบนคือคำคำพวกนี้นะครับ living thing เร็วหนึ่งสอง
Living thing สิ่งมีชีวิ
need โอเคสิ่งมีชีวิต
ตเอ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 
เอาก้มดูก้มดูสิ่งมีชีวิต need need อะไร need air need แปลว่า
นี้ นี้ต้องการอากาศ
ต้องต้องการอากาศจุดจุด and
จุดจุด
and
และและ
และจุดๆนะคะ
จุดจุดจุด
เพื่อ
เพื่อยังอยู่
ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ
ชีวิตอยู่
human ตัวอะไร human เป็ดเปล่า
มนุษย์
อ่ามนุษย์นะครับ
มนุษย์กินเป็ด
<laughs> มนุษย์แล้วก็จุดๆและ
ได้กินดิบๆเนาะ
อ๋อ
กินสุกๆ
สมัยก่อนเขากินดิบๆนะ ตอนที่เป็นคนใหม่ ๆอะที่มนุษย์ยุคหินเนี่ยเขายังไม่รู้จักไฟเลย เขาล่าสัตว์มาได้เขาก็เอามากินสดๆนะครับจนกระทั่งพอมนุษย์รู้จักไฟมนุษย์ก็เลยรู้ว่ากิน
นะ ของหนูมีอยู่ในเล่มวิทยาศาสตร์
สุกๆได้ใช่
ไอ้ตั้น
เอาเหรอชื่อ
เรื่องตั้น
เหรอเอามาก้มดู
ตั้นน่ะ มันจะมีปากกา
เดี๋ยวเพิ่งคุยมาเอามนุษย์ มนุษย์แล้วอะไรนี่ มาเร็ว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 มนุษย์แล้วก็จุดจุดจุดอูครับ มาเร็ว เดี๋ยวน้องเอาดินสอมาจิ้มอีกหรอกมาเร็ว เร็ว จะเสร็จแล้วมาหนึ่งสองสามเร็ว อู
ครูแอนรู้ได้ยังไง
แม่เล่าให้ฟังเอามา
อ้าว
ก้มหน้ามองชีตหนึ่งสองสามมนุษย์ แปลเลย
แค่สองก็มองแล้ว
ครับมาเร็ว
นับถึงสาม
ห้ามคุย ห้ามคุย มนุษย์
มนุษย์
จุดจุดจุดและ
จุดจุดจุด และ
พืช
พืช
เป็น
เป็น
living thing
สิ่งมีชีวิต
โอเคเก่งมากครับ animal
สัตว์
สัตว์ can
สามารถจุดจุดจุด
ใน
ในทาง
in many way ในอะตัวนี้จะแปลว่าหลาย ๆ ทางนะครับ
อืม
เขาเรียกว่ามากทางหรือหลายทาง เอาแบบไหนอูรู้เรื่อง
อืม
แบบไหน ในหลาย ๆ ทาง คือสัตว์สามารถเคลื่อนที่ได้ในหลาย ๆ ทาง หรือหลาย ๆ วิธีนะครับ เพราะนั้นเวของเราครูแอนให้ใช้คำว่าวิธีแล้วกัน อูมาฟังของตัวเอง ระหว่างคำว่ามากทางกับคำว่าหลาย ๆ วิธีเข้าใจตัวไหนมากกว่ากัน
หลายหลายวิธี
โอเคนะคะ ก็คือสัตว์สามารถจุดๆได้ในหลายวิธีนะคะ bird
นก
นก can
สามารถ
สามารถ fly บินนะคะ
บิน
frog frog
กบ
สามารถจุดๆ
สามารถจุดจุดจุด
and swim
และสวิม
อ่าและ
จัม
เฮ้ย swim จะไปจำอะไรเหล่า
จัม
swim มาว่าอะไร
ตอบจัม
เอาจะอ่าอ่าอ่าโอเคครับอ่าสามารถ jump and swim swim มาว่า
ว่ายน้ำ
โอเคอ่ามา ตัวสุดท้าย plant
แพลนพืช
พืช become
มีคำ
อ่า ไปเป็นหรือกลายเป็นนะครับกลายเป็นจุดๆ
ไปเป็น
and
และ
taller
คัลเลอร์ ไม่รู้
tall tall เฉยๆแปลว่าอะไร tall tall
เท่าสูง
tall สูงเติม er ก็คือ กว่าเข้าไป
สูงกว่า
อ่า แต่คราวนี้คำว่าสูงกว่าเราไม่มีใช้เขาเรียกว่าสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้น become จุดๆ and taller และสูงขึ้น เมื่อ they เมื่อ they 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 พืชเขาเรียกว่าอะไรครับ พวกมันหรือพวกเขา They อูไม่งั้นไว้ให้เขียนนะ
They พวกมัน
เออ เมื่อพวกมัน grow เมื่อพวกมันอะไร
เติบโต
โอเคครับ